เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายแพทย์สมศักดิ์ปฏิภาณวัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่น และคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลขอนแก่น รับมอบกล้องความร้อน Thermo Scan จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยนายสำเภาเนื่องคำ ผู้จัดการส่วนปฏิบัติการระบบท่อเขตสี่ พร้อมด้วยผู้บริหารเป็นตัวแทนมอบกล้องถ่ายภาพความร้อน เพื่อใช้วัดอุณหภูมิร่างกาย Thermo Scan ให้แก่โรงพยาบาลขอนแก่น ไว้ใช้งานในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการสนับสนุนของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ปตท.ตระหนักถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทย ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบของการแพร่ระบาดเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะสถานที่ที่มีประชาชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก เช่น สถานที่ราชการ อาคารสำนักงาน โรงเรียน ห้างสรรพสินค้า และโรงพยาบาล จึงมีความจำเป็นต้องจัดมาตรการคัดกรองบุคลากรเข้าออกสถานที่ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อ ส่งผลให้หน่วยงานต่างๆ ต้องปรับตัวเพื่อเข้าสู่ความปกติวิถีใหม่ หรือ New Normal ทั้งนี้บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชนสังคมและคุณภาพชีวิต ตามกรอบการดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม จึงมอบให้ผู้บริหารเป็นผู้ส่งมอบกล้องถ่ายภาพความร้อน เพื่อใช้วัดอุณหภูมิร่างกาย เพื่อใช้ประโยชน์กับผู้มารับบริการณโรงพยาบาลขอนแก่น ซึ่งโรงพยาบาลขอนแก่นได้ติดตั้งไว้บริเวณด้านหน้าตึกผู้ป่วยนอก อาคารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อใช้คัดกรองผู้ป่วย ประชาชนผู้มาใช้บริการบุคลากรเข้าออกสถานที่ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อ
ผม นายสำเภาเนื่องคำนะครับเป็นผู้จัดการส่วนของศูนย์ปฏิบัติการระบบท่อเขตสี่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ทางปตท.นะครับปตท.บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับเล็งเห็นถึง เรื่องของการป้องกันนะครับ โรคโควิดนะครับก็เลยจัดทำ เครื่องตัว Thermo Scan นะครับมอบให้กับสถานที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้น โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับก็ถือว่าเป็น สถานที่หนึ่งนะครับที่เราเห็นถึงความเสี่ยงตรงนี้นะครับเราก็ได้นำเครื่องตัว Thermo Scan ตรงนี้นะครับมามอบให้กับโรงพยาบาลนะครับเพื่อใช้ ในการคัดกรองคน ป่วยหรือคนไข้นะครับเพื่อจะลด เรื่องของ การทำงานนะครับเพื่อ ความสะดวกนะครับในการทำงานของบุคลากรของทางโรงพยาบาลครับ
ครับผมนายแพทย์สมศักดิ์ปฏิภาณวัฒน์นะฮะ ก็ขอขอบคุณปตทนะที่บริจาคเครื่อง Thermo Scan นะเนื่องจากคนไข้เรามีจำนวนมากนะทำให้การเข้าออกของคนไข้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะเครื่องก็จะมีประโยชน์ในการ detect คนที่มีไข้นะก็ ถ้ามาบริจาคที่โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับขอบคุณครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปร รายงาน